เอาละพี่น้องป้องไปบ้านเฮาเด้อดังเด้อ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  กะกิจกรรมใหม่นะ Love Rise Balance เพิ่นว่าตำนานสมดุลเพิ่นว่าสามสิบเอ็ดกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงวันที่ หก สิงหาคมนี้เท่านั้นพี่น้องกิจกรรมใหม่พี่น้องเข้าไปเบิ่งเลยว่ามันมีหยังแนวพี่น้องเรียกร้องมาเล่นซุบึงในอ้ายห้าขั้วมึงเอ้ย มันเล่นจังไดวะอันดับแรกกดไลค์ข่อยคนละโบกพี่น้องนะกดไลค์ข่อยเนี่ย ปาดติโท แสดงว่านี่บ่สุดนี่บ่ สายดักของรางวัลอยู่ไหนอ่ะ บึ้งของรางวัลหม่องไหนอ่ะ เมื่อแสดงว่าเดี๋ยวผมจะชาร์จฝรั่งฝรั่งบ่ได้อ๋อของรางวัลหม่องนี้ โอ้รางวัลใหญ่ก็จะเป็นชุดพี่น้อง รางวัลใหญ่เป็นชุดนะครับผมเดี๋ยวพี่น้องนี่ก็เป็นชุดนะพี่น้องนะรางวัลนะครับนี่นะฮะรางวัลเป็นชุดแดงกับชุดเหลืองนะครับแล้วก็จะเป็นกล้องพวกกล้องซบกล้องอย่างนี้แหละกระเป๋า อันดับแรกกดไล่คอยก่อนจะไปรับส้มเจ้าบึงว่ามันจะเค็มมันขนาดไหนจดเพชรไว้โลดจดเพชรไว้โลดเดี๋ยวผมขออนุญาตจดเพชรก่อนครับ ปั๊บหนึ่ง เพชรอยู่ที่หนึ่งแสน สามหมื่นเก้าพันแปดร้อยแปดสิบห้าเพชรอ่าจดไว้เลยเพชรนี่จดไว้โลด จดเพชรไว้นะตอนนี้นะเดี๋ยวผมจะซุ่มซูบึงนะครับกดเลยผมเอาสีเหลืองก่อนทางขวามือเนี่ย อืมยืนยันใส่ยี่สิบเก้าเพชร เพื่อชาร์จพลังสีเหลือง โอ้เรียบร้อยชาร์จเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะมาชาร์จสีแดงบ้างสีแดงก็ล่อไปแล้วอุ้ยนี่ แต่ว่าเวลาเขาชาร์จเขาจะได้ของรางวัลตลอด ผมไม่รู้ว่ามันเต็มเท่าไหร่อ๋อสติเต็มเต็มแสดงว่าขีดรูปหัวใจไง อ๋อเต็มก็คือขีดรูปหัวใจ อ๋อเรื่อยๆครับ เนี่ยครับเต็มไหมเนาะเห็นรูปหัวใจอยู่หมองไพ่ปะหมองหมองไพ่ตัวละครเห็นปะเป็นรูปหัวใจปึ๊บมันจีเพิ่มมาทีละขีดอ๋อเบิ้งผมกดเลยนะครับผม ใครจะได้สีใดสีนึงก็กดไปโดนพี่น้อง เดี๋ยวผมหารคือเบิ้งว่ามันตกตัวเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะเดี๋ยวผมจะรวมให้เลยนะรวมว่ามันเบิดเท่าไหร่เพราะว่า มันราคาสำคัญอยู่แล้วรวมมาแล้วผมจะหารหารสองว่ามันจะตกฟังละเท่าไหร่ นะเดี๋ยวผมจะกดเอาทั้งสองเลยทุกคน มันออกอันสุดท้ายแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์พี่น้องมันบ่ออกดอกอันแรกอะเสื้อคอยเนี่ย อือกดไปรวด อือบ่ออกดอกบักปอบ พูดนะ วน พูดนะ ปาด นี่นะครับ กดเลยหกเก้าออกแน่นอน นี่ฮะออกแน่นอนเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะมารวบรวมเพจทุกคนบึงนะเพื่อเป็นแนวทางในการซูมนะครับผมกดเลย ได้แล้วครับเบิดเท่านี้แหละเออ เพจตอนแรกผมมีอยู่หนึ่งแสนสามหมื่น เก้าพัน แสนสามหมื่นเก้าพันแปดร้อยแปดสิบห้าเดี๋ยวผมจะลบลบ หนึ่งแสนสามหมื่นหกพัน สามร้อยสามสิบเก้าเท่ากับ สองชุดนี้หมดไปทั้งหมด สามพันห้าร้อยสี่สิบหก เพชร สามพันห้าร้อยสี่สิบหก เพชร ถ้าทุกคนอยากได้สีใดสีหนึ่งเดี๋ยวผมหารสองสุเบิง หารสองนะครับตก หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม เพชรนะฮะ ตก หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม เพชรได้บ้างนะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม เพชรนะคันอยากได้สีใดสีหนึ่งเจ้าก็เลือกเอาครับผม นะฮะเลือกเอานะฮะหนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม เพชร นะฮะ คันที่เอาทั้งสองกับ สามพันห้าร้อย นะครับผม สามพันห้าร้อยสี่สิบหก เพชรนะผมนะนะฮะตามนั่นแหละพี่น้องเงาะ ว่าจะไม่หัวซาแล้วนะ นั่นแหละอันนี้ผมก็เป็นแนวทางให้ทุกคนอยากได้ก็ไปเติมเอารถจังไหนมันก็ต้องออกอันสุดท้ายคือเก่าครับผมนะฮะแก้วสุดอยู่ใส่ละบาทที่นี่ ว้าวมาเบิ่งชุดของจริงเบิ่งชุดของจริง จะปะเหจะปะเหจะปะโต โต หมอเนี่ย นี่นะครับชุดของจริงนะครับมาทรงผมเฮ้ย เอ้ยว่าได้เปิดนี่ยังวะ เอาว่าได้โคตรเนี่ย โอ้ว่าสิเอาไว้เป็นข้อได้สั้นเพื่อนบักปอบเอานี่นะครับชุดสีเหลืองนะครับ มันก็เท่อยู่นะ ก็เท่ทุกคนนะ นะเท่บ่เท่กับบึ้งกันกันเอาไปบ้าง นะมันก็โอเคอยู่นะเออจะไปไปฟิวชั่นกันเอาไปฟิวชั่นกันเอาเดี๋ยวผมอุ้ยสีสีเหลืองข่อยว่างามเลย เดี๋ยวผมใส่เลยเนี่ยสีเหลืองครับ
I'm the leader of the pack.
นี่ก็เท่ นะเว้ยสีเหลืองเท่อยู่นะพี่น้อง เขาว่าสีเหลืองเท่ว่ะแต่ว่าสีแดงเดี๋ยว อืมสีแดงสีแดงเดี๋ยวผมใส่ โอ้ยเจ้าหัวแดงว่ะ เนี่ยเดี๋ยวผมลองใส่สีแดง เนี่ยสีแดงครับผม สีแดงมันคือกระเทยหมดว่ะปะคานี่ สีเหลืองเท่ว่ะ สีเหลืองเท่กว่าทุกคน สีเหลืองเท่กว่า นะฮะนี่ฮะผมเป็นแนวทางให้ทุกคนไปซูมนะครับอยากได้สีใดเลือกเอานะกระเบื้องที่ของผมนี่แหละว่ามันสวยบ่สวยนะผมนะนี่นะสีเหลืองประมาณนี้นะครับสีเหลืองแล้วก็สีแดงก็ประมาณนี้นะผมนะ สวมใส่ ดูกันเอาเองนะผมนะตัดสินใจเราไปซูมเอา หนึ่งพันเจ็ดร้อย เพชรนี่แหละนะฮะ ตกชุดละ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เพชรนะครับผมนะ นี่แหละฮะเป็นแนวทางให้พี่น้องป้องไป เป็นไงแก้ว
I'm the leader of the pack.
มันสุดยอดจริงๆนะอืม กดไลค์ไฟได้พี่น้องค่าซุ่มให้บึ้งนะค่าซุ่มให้บึ้งนะพูดละแปดสิบห้าไลค์ได้พี่น้อง <laughs>